คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์จิตใจของข้าพงหลายคอยองค์พระผู้เป็นเจ้ายิ่งกว่าคนยามคอยเวลารุ่งเช้าคนบาปที่กลับใจใหม่ทั้งหลายเอ๋ยจงหวังใจในพระเจ้าเพราะในพระเจ้ามีความรักที่มั่นคงและในพระองค์นั้นมีการไถ่อย่างสมบูรณ์พระเจ้าทรงบริสุทธิ์และทรงยุติธรรมในการพิพากษาพระองค์ทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าเป็นจริงตามที่พระคัมภีร์ได้บันทึกไว้พระเจ้าทรงตักเตือนผู้ที่พระองค์ทรงรักดังบิดาตักเตือนบุตรผู้ที่เขาปิติชื่นชม จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้าและพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่นขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกๆถ้อยคำที่ทรงตรัสตักเตือนสั่งสอนข้าพงหลายในแต่ละวันพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าคำสาปของพระองค์อยู่บนเรือนของคนชั่วร้ายแต่พระองค์ทรงอำนวยพระพรแก่ที่อาศัยของคนชอบธรรมพระเจ้าทรงเยาะเย้ยคนที่มักเยาะเย้ยแต่พระองค์ทรงสำแดงพระคุณแก่คนใจถ่อม ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิดจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้กระทำเหตุเพราะได้หันใจไปประพฤติตามอย่างคุณธรรมขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอทรงถอนคำสาปของพระองค์จากชีวิตของข้าพระองค์และจากบ้านเมืองของข้าพระองค์หลายด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแพทย์อันอัศจรรย์และทรงกอบด้วยพระเมตตาคุณขอพระองค์ทรงโปรดเยียวยารักษาประชากรของพระองค์ทุกๆคนที่กำลังทนทุกข์อยู่กับการเบียดเบียนของวิญญาณแห่งความเจ็บป่วย โอ้ข้าแต่พระเจ้าขอฤทธิพระฤทธิ์อันประเสริฐของพระเยซูคริสต์ ไหลเวียนไปในทุกๆส่วนของร่างกายและขอพระสิริของพระองค์ปกคลุมอยู่เหนือทุกๆครัวเรือนที่ภาวนาพระคำพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน ข้าแต่พระเจ้าขอทรงพลิกฟื้นชุมชนที่ข้าพงหลายได้อาศัยอยู่ขอฤทธิ์เดชของข่าวประเสริฐและขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ขจัดและทำลายกิจการของมารซาตานเพื่อเปิดตาใจฝ่ายวิญญาณของพี่น้องคนไทยทุกๆคนให้เห็นมหากิจอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน